สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Note 20 Line Up มันมาแล้วครับ Leaks แรกนะครับ พอดีผมได้ ตัว source แล้วก็ Information มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวจะใส่ตัวLeaks ต่างๆ ไว้ที่นี่นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะกด pause แล้วก็ย้อนกลับมาดูได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ Samsung S20 Series เนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัวเริ่มออกมาแล้วก็ทุกคนเริ่มจัดกันไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้คือข่าวก็มาแล้วว่า Samsung เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มโปรเจกต์ของตัว Note 20 แล้ว คือเขาจะใส่ชื่อ code name ของเขาเนี่ยว่า Project C นะครับ ซึ่งทุกคนยังสงสัยอยู่เพราะว่าตัว New Galaxy Buds เนี่ยก็ใช้คำว่า Project V ซึ่งอันนี้ใช้ง่ายๆ คือมันจะไม่เหมือนกับ code name สมัยก่อนของพวกตัว S20 Series ที่ใช้โปรเจกต์ว่า Picasso อันนั้นคือเราจะค่อนข้างจะรู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับรูปภาพใช่ไหมครับ แต่อันนี้ Project C เนี่ยพอเขารีวิวออกมาต่อว่ามันชื่อว่า Project Canvas Canvas 1 กับ Canvas 2 เนี่ย ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับว่า new features ที่จะอยู่ในตัว S Pen นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เรารู้กันอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือตัว base variant ของมันก็คือตัวที่เหมือนกับตัวล่างสุดของมันเนี่ยเป็น 128 กิกะไบต์ นะครับ อันนี้คือ confirm มานะครับ เพราะว่าแต่ที่มันก็น่าแปลกหนึ่งเพราะว่าตัว base variant เนี่ยของตัว Note 10 นะครับ คือมันคือตัว 256 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งทุกคนก็เหมือน speculate ว่าตัว Note 20 Series ตัวนี้ อาจจะใส่ตัว micro SD card ได้ นะครับ ซึ่งถ้าใส่มาได้เนี่ย ส่วนตัวผมเองชอบมาก เพราะว่าคือ ชอบเพิ่มเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่แบบชอบเก็บนู่นเก็บนี่อยู่ในเครื่องเยอะใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดว่ามีตัว extra slot ให้ micro SD card ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เราเวลาเก็บอะไรแล้วก็สบายใจมากกว่า ดีกว่าที่จะต้องมานั่งพึ่ง memory ในเครื่องอย่างเดียว ส่วนในเรื่องของกล้องหน้านะครับ ตอนนี้คือเทคโนโลยีล่าสุดนะครับของวงการสมาร์ทโฟนเนี่ยก็คือการที่ซ่อนกล้องหน้าคือunder screen display เลยนะครับ แต่ว่าเขา confirm ออกมาว่าเจ้า Note 20 เนี่ยจะยังไม่ใส่เจ้าตัว under screen camera display นะครับ ก็คืออาจจะยังเป็นแค่punch hole ธรรมดาหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีบมา confirm อีกทีหนึ่งและในส่วนของเรื่องของสกรีนนะครับ ตอนนี้คือเขาแบ่งกันเป็น 2 ฝ่าย ว่าตอนนี้คือหลังจากที่เราเห็นตัว S20 เนี่ย เริ่มสมัยก่อนจะเป็น curve screen ใช่ไหมหลังๆเนี่ยตอนนี้คือมันเริ่มจะ curve น้อยลงจนกลายเป็น flat เริ่มจะ flat ละ เราก็ต้องอันนี้มารอลุ้นดูว่าจะเป็น flat screen มากขึ้นไหม หรือว่า ไปที่ บริษัทซัมซุงเนี่ยนะครับคือเขาผลิตจอให้กับเจ้ามือถือ รุ่นยักษ์ใหญ่อย่างจีนเนี่ยอย่างหัวเว่ยนะครับก็ต้องดูว่าเพราะว่าอันนั้นคือมันเป็นเหมือนกับว่า waterfall display เลยนะครับต้องดูว่า อันนั้นคือเป็น super curve เลยอ่ะแล้วก็ใส่เหมือนกับว่าแทบจะไม่มีปุ่มเปิ่ม physical button ให้กดแล้วนะครับฉะนั้นคือเราต้องมารอลุ้นดูว่าเขาจะ ใช้ทางไหนที่เหมือนกับว่าจะผลิตตัวจอตัวนี้ออกมาสำหรับเจ้า Note 20 และส่วน refresh rate นะครับตัวนี้ก็ มีข่าวออกมานะครับว่าเขาจะใช้ 120 Hz นะครับของ refresh rate ซึ่งก็ ค่อนข้างจะเทพนะครับแต่ว่าจะสามารถใช้ตัว 120 Hz refresh rate ใน Quad HD ได้ไหมเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมารอดูเพราะว่าในตัว S20 Ultra เนี่ย เขาก็ยังพยายามที่จะ unlock มันอยู่นะครับแต่คือตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามัน unlock ออกมาคือมันจะทำให้ มันจะ drain the battery เยอะมากนะครับเขาก็เลยไม่อยากจะ unlock ตัวนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกมาก็คือจะเป็นเจ้าตัวกล้องหลังนะครับก็จะใส่ 108 ล้านเมกะพิกเซลมาเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้คือซัมซุงอาจจะต้องแก้เรื่องเกี่ยวกับ focusing issue นะครับเพราะว่าตอนนี้ใน S20 Ultra เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการโฟกัสอยู่นะครับต้องรอให้เขา fix ตรงนี้ก่อนแล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับแล้วก็มันจะมี เขาบอกว่ายังมีข่าวลือว่าจะเป็น built-in projector มาด้วยนะครับซึ่งในการเวลาที่เราจะเสนองานเพราะว่าปกติ Note Series เนี่ย คือมันจะ superior ในด้านของการที่เวลาเราซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับใช้ทำงานเนี่ยนะครับตัว S Series เนี่ยมันจะเป็นแบบหนึ่งนะครับเป็นการใช้งานทั่วไปแต่ว่าตัว Note เนี่ยจะเป็นตัวท็อปอะง่ายๆนะครับเราจะต้องมารอดูว่า คุณ Samsung เนี่ยเขาจะให้อะไรเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีๆที่จะมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะรีบมานะครับวันนี้ก็เสริญๆนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ